ทีมเทพธิดาภูมิใจเสนอ Mobile Legends Bang Bang ให้เสียงภาษาไทยโดยคุณอะตอมนะจ๊ะ ฮัลโหลสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ทีมเทพธิดา ChanneL อย่างเช่นเดิมนี่เลย มาแล้วจ้ะนางเอกของฉัน สวยมากคุณแม่ vexana
Shadows loom, but my faith will always protect me.
เงามืดปรากฏขึ้นแต่ศรัทธาจักปกป้องข้าเสมอ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Mobile Legends ตำแตงกันนั่นเองนะจ๊ะก็จะเล่น skin ของแม่ vexana นะ เติมเพชรไปประมาณหมดประมาณ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ฟังดีๆหมดไป สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทจ้า แล้วได้ skin collector มานะ ก็สวยเด้อ สวยสมมงมาก มา เราลองไปเล่น vexana กันเลยก็คลิปนี้ก็จะมาเล่นไปแปลไปให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ มาก็สวยนะ skin นี้ ก็มีความเป็นจักรพรรดินีสุริยะนั่นเองก็คือเป็น Retribution ลงทันมันโบยกีมันค่ะมา Accept my reign สวามิภักดิ์ต่อข้ามามาเออก็สวยนะ skin นี้นะมีความเป็นเหมือนนักบวชหญิงเหมือนไหมเออ Suffer the sunrise สุริยะพิโรธเออประมาณนี้ก็ skin ก็มีความสวยเด้อเหมือน
The nights are long.
มีคนบอกว่าเหมือนแม่ชีบวชงงมากแต่ก็สวยนะว่าบาปนะต้องสวยสี่สามพันเออ Sun Guardian ผู้พิทักษ์สุริยะแหมเอาเอาตาตาตาโดนลิงตีนางถือคาถาสุริยะเทพนะทั้งคาถาทั้งมงกุฎทั้งชุดก็กรุยกรายมากมีความสวยงาม It's done มันจบแล้วมันเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ It's done เออนี่เจอเปลี่ยนเป็นอ่าอะไรนะมือจกมือจกผีเนาะกลายเป็นดาบลงมาเสียงเชงเชงเสียงเสียงดาบเสียงกระเบื้องแก้วก็สวยงามดีนะเธออืมเออเพื่อนเราตัวตุยเอาเอาหายตัวมาจะไปจกกีแม่หรอไม่ได้นะจ๊ะมานี่อืมอ่านะต้องเจอเปลี่ยนจากอะไรท่าดาบเป็นหอกปล่อยหอกสุริยะไปทิ่มกีค่ะมาอืมเอา แต่ก่อนจะเป็นมือจกกีในกลายเป็นดาบสุริยะ Come on by แชมเปี้ยนมา เอาเอามามาตีฉันเออนี่เราสามารถอีดึงหุ่นกลับมาใกล้ๆตัวเราเพื่อให้หุ่นมันรับ damage แทนเราได้
May the sun bless you.
เอาเอา ลาปูลาปูใช่ไหมนางลาปูลาปูนี่คือแบบ skill ไม่โดน skill นี่ไงดาบลงมาเสียบชิ่งดาบใหญ่มาก โอ้ แล้วก็ปล่อยหอกไป skill หนึ่งอ่า เอาเอา อีจงมอดไปไปชั่วกัน ตุ้มนี่ไง เดินเจออีหุ่นกระป๋อง By my command จงทำตามคำสั่งของข้าอ๋อจะมาฆ่าแม่เหรอจ๊ะว้ายแล้วแม่ตุยไหมตุยไหมตุยเย่ค่ะ โหดมากเข้ามาตีถึงป้อมเลยเหรอจ๊ะ ก็สวยเด้อไม่สวยได้ไงตั้งสามพันอีหอย <laughs> ดีแหละ เบิร์นนี่ไงเออ จบแล้วล่ะมันจบแล้ว is done
My reign.
Accept my rate จงสวรรคต่อข้า จบสวยมงต้องลงละสวยขนาดนี้เกมนี้ เออนั่นไม่ลงได้ไงอืม เออสวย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  ก็ skin นี้ชื่อว่าจักรพรรดินีศรีสุริยะ ชื่อแบบหมอลำมากเลยเนาะแปลเป็นไทยแต่ก็เออนะก็เพราะดีนะ จักรพรรดินีสิ่งยังมีสี มีสีด้วยอ่ะเลิศ ก็คือออกของ vexana เนี่ยก็แล้วแต่ตามใจฉันเลยนะแต่ว่าฉันน่ะชอบออกอีตัวไอ อะไรอะ คาถาเบิร์นกีเนาะแล้วก็มี เราชอบออกรองเท้ามานามันจะได้ใช้ skill เรื่อยๆบางคนเราไม่ชอบไม่ชอบออกรองเท้ารีมานาชอบออกรองเท้าเจาะกระเวทอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คนนะ ตามสไตล์ใครสไตล์มันไม่ว่ากันเด้อจ้า มาเนี่ย Burn for all eternity by my command นั่น เรียกหุ่นกระป๋องมาหุ่นกระป๋องนี้สามารถเรียกมาใกล้กันตีนแทนเราได้นะเวลาแบบ โดนตีนใกล้ๆเอานั่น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 แล้วก็ แล้วก็ skill ไอ้ Challenger ที่เอามานี่ก็คือ คาถาก็คือเอาชอบเอาล้างมาเนาะ ล้าง buff เพราะว่ามันเหมือนแบบช่วงนี้ก็คือแบบแต่ละตัวก็โอ้โหทั้ง stun ทั้งกระชากหัวโฉบโอ้โห แรงมากแต่ละตัวนะ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
เห็นไหมเป็นแบบ หอกดอกไม้หอกสุริยะพุ่งไปแทน นี่นางเดินไปน้องก็บริกรรมคาถาไปแม่ชีชุดแม่ชี
I will answer the call of duty.
ข้าจะตอบรับภาระหน้าที่นี้เอง
May the sunlight dispel the darkness of despair.
อืม เออขอให้แสงอาทิตย์ขจัดความมืดมน อ่านอ่านไม่ทันซ้ำ <laughs> ช่าง มาค่ะเจอซิซิเลีย กับนางฟอร์มาลิน
With all my heart, I shall strive to be worthy of my people's trust.
เอ้ยโอ้ยอ้วนลุมแม่เหรือจ้ามา มา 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 เดี๋ยวให้แม่มี skill สี่ เรียกหุ่นกระป๋องออกมาก่อน หุ่นกระป๋องโคตรเท่อะ skill เนี่ยเอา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  burn มัน burn กี้มัน อืม
Good game.
นะฮะ
Keep an eye on the map. The sun's radiance will light the way for us.
โอ้ยสวยนะ ก็คืออ่ะอธิบาย skill ของ vexana ก็คืออธิบายอีกรอบรอบที่แปดแสนล้านสามแสนสี่หมื่นสองพัน ก็คือ skill หนึ่งก็คือจะปล่อยอ่าอะไรล่ะหอกก็คือมือเนาะคือไปโดนศัตรูเนาะแล้วก็จะทำให้ถ้าโดนมันก็จะเหมือนเป็น buff สะสม skill ติดตัว แล้วมันก็จะระเบิด
A strong will is the brightest jewel on the crown.
ออกมา skill ที่ แล้วถ้าไปโดนศัตรูก็คือจะทำให้ศัตรูลุ่มหลงมึนงงนั่นเองเกลียดเกลียดเธอลองไปเล่นเวลาโดน เหมือนแบบทำให้ศัตรูมึนงงไปชั่วขณะเอาคล้ายๆคล้าย stun นั่นแหละ
Sit by and just watch?
skill ที่สองคือ
That's not what makes an empress.
ไล่ skill ลงไปแล้วก็จะมีหอกลงมาทิ่มกีศัตรูจากฟากฟ้า ส่วน skill ultimate ก็คือ
Accept my reign!
เสกหุ่นกระป๋องขึ้นมาแล้วก็ฟาด ให้ไปเหมือนไปต่อสู้แทนเรา มันก็เลิศอยู่นะอืม
Initiate retreat! Gather up the turtle!
รอลุมรอดักดุมค่ะ ได้เวลาลุมแล้ว รอ
The nights are long, but a new dawn always awaits.
The night's long but the new dawn always wait. ราตรีช่างยาวนาน แต่ว่ารุ่งอรุณแห่งวันใหม่มีรออยู่เสมอไปแย่งเต่ากันแล้วไปแย่งเต่างอยกันแล้วตรงนั้นเกิดศึกนั่นไง ว่าแล้วเชียเกิดศึกการชิงเต่างอยกันเกิดขึ้นแล้วจ้ะ ด้านบน
The flames of truth will purge their sins.
อืม thank you นี่คือหมายถึง ขอบใจนะ ที่ไม่ต้องคราวหลังไม่ต้องช่วยมาช่วยตูประชดเป็นการประชด เดี๋ยวนี้ขอบคุณเหมือนเหมือนแบบการประชดยังไงก็ไม่รู้ในเกมนี้ อืมเอามาดักหน้า เอ้า flicker หนีไปแล้วมาหนีหนี
Retribution!
นางหุ่นเอาเอาฉันหิว ฉันหิว คนหิวจะตุยไหม เอา
You have been slain.
คนหิวต้องตุย หมายถึงฉัน นานตายค่ะนางนั่นก็ขับหุ่นมาซะด้วยสิ ไอเราก็หิว ไอเราก็ตุยไปเลยจ้าเมื่อกี้นะ
There is no turning back.
This is no turning back ไม่มีทางหันหลังกลับ ก็คือไม่มีทางกลับหันกลับไปแพ้แบบนั้นอีกแล้ว นี่คือความหมายเวลาเกิดมาสวยมากเลยเอฟเฟกต์ skill ของนางอ่าชื่ออะไรนะซิซิเลียใช่ไหมจำไม่ได้ชื่ออะไร burn burn โอ้เสียงเหมือนกระจก ชุดแม่มีความกุยกลายมาก เอาเอาเอาเบอร์นี่เห็นไหมทำให้ผลักศัตรูออกไปนิดนึง แล้วทำให้ศัตรูเอ่อเหมือนหลงทิศงุนงง
Retribution!
เอาผิด นี่ไง ตึบ นี่ต้องโดนฟาดตูบนี่ไง โดนหุ่นประหารแล้ว เอาหุ่นจะโดนป้อมยิงตาย ก็เวลาตีป้อมถ้ามันอยู่ในแบบไอ้ surrender now ยอมจำนนบัดเดี๋ยวนี้ นี่มันลงบัดเดี๋ยวนี้ ถ้าตีป้อมตอนมันมีโล่กันอยู่เราก็จะได้เงินเพิ่ม ไปช่วยเพื่อนก่อน เอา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 มาทำอะไร ไปค่ะ อ่าตอนนี้ก็เดินดุยๆมาเลนกลางกันบ้านเหมือนเดิมนะ ป้อมป้อมกลางก็คือเป็นยังไม่แตกคือฉันเองฉันเป็นคนดูเลน ตุ๊บ นี่แน่ตุยแล้วหนึ่งเอาแย่งเต่าแย่งเต่ากันนะเราได้เต่านะตานี้มาเราเดินไปเลนกลางหาอิซิซิลี
Evil
มันไม่ชื่อซิซิเลียตัวนี้มันชื่ออะไรนะจำบ่ได้เออไปเปิดเอาเด้อหรือฉันอาจจะเรียกชื่อผิด
Surrender now!
เออปุ๊บ surrender now เนี่ยนางนางก็มีความกรุยกรายเป็นเมดผู้ชายที่มีความกรุยกรายมั้ยโอ้ยตุยไหมตุยนั่นไงเออมาสามชอบเวลาระเบิดมันระเบิดมากมันเยอะมากเอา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 มาน้ำฟอร์มาลิน
The brightest jewel on the come, my champion!
Come my champion ตายไหมตุยไหมมันสู้ฉันเหรอมันมันน่านักเออตุยดาว
The nights are long.
เอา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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยตุยไหมตุยและแม่ก็ตุยโดยโดนแทงทีเออไปก็เรพศักดิ์ศรีของข้าจะยังคงอยู่แหมตุยไปแล้วอะโดนนางแลนสล็อตทิมกีตุยเย่กลางแม่น้ำในรัญชลาเอาเอาเอาผู้ใดไปหลอยป้อมล่างจ้านางแวนแวนอ่านางแวนแวนมาหลอยป้อมล่าง There's no turning back กลับไม่ไปแพ้อีกแล้วแหละนางแหวนแหวนต้องโดนเอาเอามันนะเอาเอาจะปล่อยน่าโดนสต็อปโดนพลังยอเออบายไมคอมแมนนางจะเปิดอติใส่ฉันแต่เสียดายนางโดนพลังยอหยุดก่อน โอ้โหยิงแรงมากเลยนะเนี่ย เอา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 โดนกักขังวิญญาณ มันหน้านี่เอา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 อู้อู้หูเกือบตายนะเนี่ยแก ไม่ใช่เรื่องเล่นนะเนี่ยกลับบ้านก่อน ดีนะนางนั้นมันปล่อย skill ulti ไปเล่นไปแล้ว งั้นโดนยิงหลังสี เอ้ายิงมาแล้วไม่โดน เอ้าโดนเฉย แต่ไม่ตุยกลับบ้านพอดี สิบสองต่อเจ็ดนะ ถือว่าถูลีอยู่ อืม ตอนนี้อยู่ตั้งเลนไหนกันละ อ่านางแหวนแหวนมาอีกแล้ว เอามันหน้า มันหน้า มันหน้าอาพลัง เออ นี่ไง โดนพลังลุ่มหลง หอกทิ่มไปลุ่มหลงเลย นี่ไงหอกลุ่มหลง ตาย เอาเอาอะไรสลัด หอกลุ่มหลง ตุย นี่ไงโดนมีดสับหัว เครื่องประหารกิโยติน You should be honored เจ้าควรได้รับเกียรติ อืม ชอบเวทกระจายมากเลย มันแตกมันตุ้มพังหมดเลย โดนระเบิดเวท สแต็ก นาง
The flames of truth will purge thy sins.
แครี่ก็พยายามเกิดอยู่ เดี๋ยวฉันไปดันบ้านกลางก่อนนะ โอ้ย
The nights are long, but a new dawn always awaits.
เอาผี จ้ะ รอรอแย่ง
May the sun bless you.
เอาเอาเอามาจากไหน นี่ เอาเอาเอา นางหุ่นกระป๋องเปิดอันติเมตใส่แล้วหนึ่ง ซันการเดียนไปป้องกัน
Surrender, now!
ตุยซะ นี่แน่ หุ่นปลอม หุ่นเสินเจิ้น ต้องเจอหุ่นจริงกว่าฉัน ตุ้ม เอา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 ฉันจะตุยไหมอุ้ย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 เกือบตุย อุ้ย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 โอ้โหโจดีแลนสล็อตนี่มันจะเอาแต่ฉันเลยเนี่ย เลิศดีนะแม่เกือบตุย เอาเอาเอาแม่เดินข้ามป่าข้ามดงเข้าป่าเข้าดงไปแล้ว เดินนางแหวนแหวน โอ้โห มันดันป้อมมาถึงเลนบนแล้วอ๋อนี่นี่นี่ ไปหอกทิมทีไป เอา ตาย อ้าว สู้กันละ มาละกลางแม่น้ำในรัญชา ตุยกันแบบอีลุงตุงนางกันอีกแล้ว มา ต่อไป เอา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 โอ้โห เอานางแหวนแหวนมันเปิดอันตีได้ตรงนี้ แต่ต้องตุยแล้วล่ะ โอ้ ไม่ใช่ อีนี่มันนางนางหุ่นกระป๋องแรงมาก โอ้โห มา โอ้โห แรงมากแม่ ดีอันติเมตนางหมดก่อน ฉันก็เกือบตุยไม่เอาไม่เอา ถอยมาเดี๋ยวตุยนะเมื่อกี้ เกือบตุยเย่ เออ โอ้โห จ้ะ จะสกิลรอรัดเพื่อนอ่ะ เออ อ่ะ แตกเลยที่บ้านหลังนี้ กลับบ้านก่อนนะ
A strong will is the brightest jewel on the crown. As long as my
ขอสู้กันอีลุงตุงนังอีกแล้ว อ่ะปล่อยปล่อยมือนะมันเกิดมา เอ้า flicker หนีเฉยฉลาด เอาเอาโอ้โหแรงมาก โอ้ตายตายตายฉันแม่ โอ้โห โดนแรงมาก นางอีดีดเกือบฉันตายเลยจ้าแม่ ดูซินางมาดันป้อมแล้ว เอาเพื่อนเราก็ตุยเย่กันมาแล้วเหลือ เอานี่ไงเพื่อนเกิดพอดี อ่ะรับลูกรับ อ่ะมาแล้วเริ่มไปเริ่มไปเอ็นละ ตอนนี้นางเกิดกันแล้วนะ เอานะ อ้าว นี่ไง ปล่อย ลงมา <coughs> ซันการเดียนมาแล้ว โอ้โห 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 ตุยนะนี่ ตุยจริงๆแรงมากนะแหวนแหวน มาตรงเวทตรงเจอเวทลุ่มหลง โอ้โหฉันแม่เกือบขิดค่ะ ปล่อยให้เพื่อนจัดการลุมมันค่ะ ได้ละ ตายไหมตรงนั้น ตายซะเถอะนางแหวนแหวน
With all my heart, I shall strive to be worthy of my people's trust.
ตายไปแล้ว เอ อ มารอด ดันป้อมเถอะค่ะ โอ้โห จะตามเรามาละ
Retribution!
อ่ะต้องเอ็น ต้องรีบเอ็นนะ ไม่งั้นเราจะตุยแทน
From this land.
โอ้โห มันยิงแรงมากเลยหุ่นกระป๋องนะ ไปค่ะ ไปข้ามไม่แชมเปี้ยน มาแล้วเพื่อนลุยละ เพื่อนก็มั่นหน้าก็บวกคนเดียว เอานี่มั่นหน้ากว่าค่ะ เอาตุยโดนสตันอะต่อยตุยไปเลยจ้ะ ตุยไปเลยจ้ะ ฉันมาทำอะไรที่นี่แบบแป๊บเดียวก็ตุยแล้ว โอ้โห โอ้โห แรงมาก แรงมาก โดนสวน อ้าว อ้าว carry กูอยู่ไซอ่ะนี่มาละ carry กูอยู่ไซมาละ หนีหนีหนีแต่โดนสะกดรอยตามอ่ะ โดนล่านอนละ ตามล่าอีด้านอนแล้วลงด่วน ตุยไหม ตุยน่าจะตุย อันไง shutdown ไปแล้วจ้ะ เออ มือสังหารเรา เอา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 แต่แดงแหวนแหวน carry มันเกิดอะดูดิ fighter สู้ไม่ได้เลย เออ นั่น เอาโดน อ่ะแทงกี้ อ่ะ ตุยจ้ะ มาแม่มาแล้ว
Not today.
Death will come but not today ความตายจะมาถึงแต่ไม่ใช่วันนี้วันนี้จะเป็นวันตายของพวกเจ้า มา ไปด่าอะไรนะ ไปเก็บไปตีดาบไปตีหลอดกันเถอะมา อืม
The sun's radiance will light the way for us.
The sun's radiance will light the way for us แสงสุริยะจะนำส่องสว่างนำทางแก่เราอืม ต้องจบแล้วล่ะ อืม
The nights are long, but a new dawn always.
โอ้โอ้โห โอ้โห แรงอยู่นะ นางแหวนแหวนมันจะตามล่าหนีมันก่อนมันยิงแรงนะโบยกีแม่แหกเลยนะ นั่นไงโอ้โหเอามันไปดันแอบไปลอยบ้าน มีคนแอบไปลอยบ้านไม่เป็นไรเพื่อนไปละเพื่อนไปละน่าจะเอาอยู่ นางแหวนแหวนมันมั่นหน้า เออตายไปซะ อ้าวเพื่อนโดนลุม อ้าวมันกลับแล้วมันถอยแล้วมันถอยแล้วเอา fighter เป็นไปกันเอา อ่ะมา สามนางนี่แหละ น่าจะดันอ้าวมันก็ดันไม่กลับเฮ้ยมาใครจะดันกะก่อนกัน น่าจะเออได้เราน่าจะชนะ แน่นอน อุ้งตายโดนสับคอมันสับมาซะ เอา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 นี่ไงตุยซะ ไม่ไม่เราได้เราได้เราได้ยีบมันไม่ดันนี่ไงจบไปแล้วชนะสวยๆโอ้ย ที่จริงเกมมันสามารถพลิกได้นะเพราะว่าเขาก็ไล่เรามาทันแล้วเกมเนี่ยเนาะ จ้าก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิว vexana ใน skin อะไรนะ จักรพรรดินีสีสุริยะนั่นเองเป็นอย่างไรถูกใจกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันได้นะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีก่อนครับว่า bye bye จ้า